ก็อันนี้ก็จะเป็นภาพศพที่เอามาที่แม่น้ำคงคาเนาะของอินเดียเนาะ ก็เป็นภาพเหตุการณ์จริงเนาะที่เกิดขึ้นช่วงโควิดนี้ก็โควิดนี้อันตรายมากคนอินเดียล้มตายกันมากมายเนาะ ก็ไม่อยากให้ประเทศไทยเป็นเหตุการณ์อย่างนี้เนาะจนไม่มีที่จะเผา ก็อีกอย่างนึงเป็นความเชื่อของคนอินเดียเนาะก็คือเวลาตายก็จะเอามาลอย ที่แม่น้ำคงคา ศพที่พอมี ไม่มีทางหน่อยก็จะเผา ก็เป็นประมาณนี้เนาะ